ไปแล้วค่ะ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับ อ่า เมื่อนี้ก็ มีช่องไลฟ์สดก็มีครับผู้ใดติดตามทางไลฟ์สดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเพราะว่าจะเป็นในส่วนช่องของ อ่าเซียนน้อยพารวยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้พ่อพี่น้องได้เลือกรับชม นะครับบ่ว่าจะเป็นบุญพาโชคบุญพารวยใจบุญพาโชค อ่าบ่ว่าสิเบิ่งเรารวยอ๋อบ่แม่นบ่ว่าสิอ่ารวยไม่เลิก อันนี้ก็ เอาไปเป็นแนวทางกันลองเบิ่งสำหรับ อ่าในส่วนของตัวเลข อ่าเลขดับมันต่อไป ซึ่งเพิ่นก็ให้มาแล้วร่วมยี่สิบงวดนะครับยังบ่ได้พลาดเลยครับมายี่สิบงวดยังไม่พลาด อ่าก็ให้ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งใส่สติใส่ วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดอาจจะพลาดก็ได้ ที่ผ่านมามันยังบ่พลาด ต่อไปอาจจะพลาดก็ได้ฉะนั้นแล้วแอดนำเสนอเรื่องเล่า แนวทางตัวเลขดับของงวดนี้นะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับ อชอบก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งกับว่าชอบกับผ่านเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ลางคนตัวเลขบางตัวนะครับขอบอกก่อนว่าตัวเลขบางตัวที่นำเสนอไปอาจจะไปผิดใจหลายๆท่านหลายๆคนเพราะว่าเลขดับเพิ่นเขียนมาให้จังไดแอดจะเว้าไปจังซั่นเด้ เพิ่นให้แนวทางมาจังไดแอดจะเว้าไปจังซั่นฉะนั้นแล้วถ้าไปผิดใจผิดอกผิดใจหลายท่านหลายคนที่ลงทุนไปแล้วอันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเว้าพื้นในส่วนของตัวเลขมันมีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปบ่ได้ อืม เพราะนั้นจะลอง เอ่อเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งเดี๋ยวแอดสิเว้าสู่ฟังเลขดับนะครับเลขดับกองฉลากเด้อครับเด้อเลขเออบ่แม่นเลขดับวงใน เออบ่แม่นกองฉลากบ่มีเลขดับดอกพ่อพี่น้อง อ่ากองฉลากเฮ็ดจังได๋ก็บ่มีเลขดับเพราะว่าเพิ่นใส่ไปครบคู่หน่วยอยู่ตั้งแต่หนึ่งฮอด ศูนย์พุ่นละฮอดหนึ่งฮอดสิบฮอดศูนย์พุ่นละเออเพิ่นก็ให้ครบทุกอันอยู่ อืม เอาบัดนี้ก็ได้เอากันที่ เนี่ยตัวเลขมันสิน้อยจังน้อยเดี๋ยวผมสิเขียนให้เบิ่งใหม่เดี๋ยวสิบอกแอดมินเขียนให้แล้วก็สิเอาโชว์ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเด้อบัดนี้ เตรียมตัวไป เตรียมเตรียมตัวเขียน ตัวเลขคือตัวแรกหนึ่งสี่ อันนี้ขอบอกก่อนนะครับตัวเลขที่นำเสนอเนี่ยบ่แม่นเลขเลขให้ไปซื้อดิเลขบ่จับคู่กันหมายถึงว่าหนึ่งกับสี่นี่สิบ่จับคู่กัน อ่า มันสิบ่มานำกันนะสมมติว่าเราไปซื้อหนึ่งนี่อาจสิติดตัวอื่นได้ห้ามติดสี่อย่างสินะครับ อ่า เอาหนึ่งหนึ่งสี่ อ่าตัวต่อไปศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเดี๋ยวค่อยจะอธิบาย เอฟ ซี ฟังอีกที่หนึ่งเบิ่งคลิปให้จบเด้อพ่อพี่น้องเด้อ แล้วก็สองเจ็ด เจ็ดแปด เก้าหก สองสาม เอ่อสามสอง เขียนเส้นนี้ หกเก้า เอ่อแปดเจ็ด เจ็ดสอง ศูนย์ห้า
เอาศูนย์ห้าเขียนไปแล้ว
ก็ประมาณห้าศูนย์ห้าศูนย์เราผิดศูนย์ห้าเขียนแล้ว
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ กับสี่หนึ่งบัตร อ่ะมาบัตรนี้ได้สิโชว์ เดี๋ยวที่จะไปให้ เอฟ ซี ฟัง จังหน่อย อืม
ยังสิได้อยู่
นะอันนี้ออก อ่ะ อันนี้คือเลขดับนะครับสำหรับงวดนี้แล้วเขามีข้อมูลมาจังสี่นะครับ สำหรับงวดนี้สำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้า อ่า ได้ข้อมูลมาตามนี้ อ่าลองแคปหน้าจอไปเด้อครับพ่อพี่น้องเลขที่เห็นนี่ว่าเป็นเลขมาเลยครับเลขดับ เลขไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้ นี่ครับ อ่าเป็นยังไปเอามานำเสนอในรูปแบบนี้เพราะว่า ได้ข้อมูลมาจังสี่ แอดเนี่ยตามเพื่อนมาหลายงวดแล้วในส่วนของเลขดับเพื่อนนี่อ่าเพื่อนบอกว่า อ่า เลขเนี่ยว่าทั้งเบิดทั้งมวลนี่ที่บ่สามารถจับคู่กันได้ก็คือมีเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเอาไปวิเคราะห์เบิ่งดีๆเด้อครับเด้ออ่าอันนี้ก็แอดเบ้านี่บ่ได้ไปรีบร้อน อ่าบ่ได้ไปรีบร้อนความความมักของไผดอกเอ่อผู้ผู้ใดที่ได้ลงทุนเลขมื้อนี้ไปแล้วเนี่ย อ่า คือเอ้าแอดคือว่าจังซี่เนาะคือเบิดกำลังใจเนาะอันนี้อย่าว่าครับเพราะว่าเอามานำเสนอกันซื่อๆอันชอบก็จัดจัดจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้ เนี่ยเพิ่นให้มาจังซี่ก็บ่แม่นว่าสิบ่ออก เพิ่นให้มาจังซี่บ่แม่นว่าสิบ่บ่สามารถสิออกได้ดับนี่เพิ่นบ่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา ดับคือดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่แม่นจังซั่นอันตามที่แอดอ่าจอบซ่อมเพิ่นมานี่ก็คือสิบกว่างวดยี่เกือบยี่สิบงวดได้ ยังบ่พลาดนะครับแอดก็เลยเอามานำเสนอ อ่า เอามานำเสนอ อ่าซึ่งเพิ่นจะเห็นเพิ่นสิโทรมาบอกตลอดเอาสมมุติว่าอ่างวดว่า เลขใดมันดังมากดังหลายๆเนี่ยจังหวัดวันหนึ่งเนี่ยจังเลขดังมากเพิ่นก็โทรมาบอกเออเลขตัวนั้นตัวนี้บ่มานํกันเด้ออย่าไปลงทุนเพิ่นบอกจังซี่แต่ว่าในส่วนนี้เพิ่นสิได้เลขชุดนี้มาจังใดแอดบ่รู้นะครับแอดก็ตั้งหัวข้อว่าเป็นเลขดับวงในซื่อๆ อ่า หัวข้อนี้คือเลขดับวงในฉะนั้นแล้วมีโอกาสมาได้และก็มาบ่ได้นะครับเป็นอย่างแอดค่อยเว้าวนๆไปตลอดวนซับไปซับมากลับไปกลับมาสาเหตุเพราะอยากให้พ่อพี่น้องเข้าใจในส่วนว่าตัวเลขที่นำเสนอเนี่ยมันมีโอกาสมาได้และก็มีโอกาสมาไม่ได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ใช่ไปริบรอน ชื่นชอบก็อยากเรียนก็เรียนได้ที่เราล่ะแต่ว่าแอดจะนำเสนอซื้อยามาอันนั้นกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อเพราะว่าเขาได้ข้อมูลมากเลยเขาบอกจังสั่นเพราะฉะนั้นถือพิษเขากับไปรุ่นกันหลังวันที่หนึ่งอ่าบ่แม่นหลังวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งอ่าหลังสี่โมงแล้วก็สิรู้ดอกว่ามันที่เขาบ่เขาเลขเพิ่นที่จับคู่ไว้นี่ อ่า โดยที่แอปติดตามมาทั้งวัดทั้งวันที่ผ่านมานี่มันบ่เข้าเอ่อเพิ่นตัดคือตัดขาดนะ ว่าบ่มาก็คือบ่มาจังซี่นะแอดก็เลยเอามานำเสนอเพื่อให้ เอฟ ซี ได้รู้ข่าวสารซื่อๆบ่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นเด้อพ่อพี่น้องเด้อไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น ที่ อ่าจะไป เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจผิดอีหยังใดๆทั้งสิ้นเด้อเนี่ย ได้มาจังไดก็นำเสนอแต่จังสั่นตัวเนาะอ่าเป็นจังไดเวลาส่งมาพาควรบ่
อืม
อืม
ยัง
แล้วก็คลิปต่อไปนะครับผมก็สิมีตัวเลขคลิปของพ่อ
อ่าพ่อจันทร์ภูเขียวเซียนภูเขียว
พ่อ พ่อจันเซียนภูเขียวคือเจ้านี่เพิ่นจะส่งเลขมาให้ตลอดแอดกะพินิจพิจารณาแล้วว่าเห็นสมควรว่าสิต้องเอามานำนำเสนอ ให้ เอฟ ซี ฉะนั้นแล้วคลิปต่อไปก็ ถ้าเบิ่ง ว่าตัวเลขพ่อจันภูเขียวเนี่ยเซียนพ่อจันเซียนภูเขียวเนี่ยเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี จึง ถือว่าเป็นแนวทางได้ ได้ดีเลยทีเดียวในส่วนของพ่อจันภูเขียวเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วก็สิมีอีก รับวงในมาอีกจะมีเมื่อนี้เนาะ
ค่ะ
รับวงในก็มีมาอีกเจ้าหนึ่งฉะนั้นแล้วก็ คอยถ่ายจอบเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อชอบไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจทางช่องแต่ละช่องด้วย นะครับ อืม บ่ว่าสิเป็นทาง อ่าเซียนน้อยพารวยนะครับอันนี้ที่เป็นช่องหนึ่งที่เฮ็ดไลฟ์สดนะครับเซียนน้อยพารวยสีไลฟ์สดแล้วก็เป็นบุญพาโชคบุญพารวยก็จะทำคลิปให้ นะครับมีบางคลิปวิดีโอบางที่ก็สิลงเซียนน้อยลางเทียก็สิลงบุญพารวยลางเทียก็สิลงบุญเอ่ออ่ ใจบุญนะครับตั้งเทียกะทีลงไปรวยไม่เลิก นะครับซึ่งทีมงานของเฮานี่กะที สลับ วนเวียนกันไปในส่วนนี้แต่ว่ามื้ออื่นนี่ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายคือให้ไปขอ เลขเล่าของ
พระธุดงค์
เอ่อขอเลขเล่าของของปู่แปดศอก ว่าสั่น อืมเลขเลขเล่าปู่แปดศอกซึ่งเลขเล่าปู่แปดศอกที่จุดธูปกับเขาเด้
ค่ะเก้าหก
อ่า อ่าเข้าเข้าเต็มเต็มเลยล่ะวันต่อไปเลขจุดธูปได้เก้าเก้าหก เขาเต็มเต็มซึ่งซึ่งเขาจุดสองเทียกับเขาสองเทียเนาะ
ค่ะ
จุดเทียแรกก็คือวันศุกร์ก่อนอ่าแล้วก็มาจุด มือว่านนี่กับเขา อืม แล้ววันนี้ ในส่วนตัวเลขอ่าแนวทางเล่าของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองกับเขาหลายท่านหลายคนถามมาว่าเมื่อใดสิบวงสรวงแอดอยากเป็นเจ้าภาพผลหมากรากไม้อ่าบวงสรวงปู่แปดศอก
วันศุกร์ค่ะ
อ่าบวงสรวงปู่แปดศอกสิเป็นอ่าจะเป็นวันที่ยี่สิบหกละไป
นั่นบอกมันมัน
อ่าหลายท่านหลายคนขันอยากมาร่วมในงานบวงสรวง ครั้งนี้นะครับอ่าอยากมาเฮ็ดโล่งท่งโล่งท่าน อ่า อยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลน้ำกันทั้งวัดพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองก็เรียนเชิญครับพี่น้องครับ อ่าเข้ามาร่วมงานกันงานกันสิได้เริ่มช่วงเช้านั่นล่ะชัวเพิ่นสิก็สิมีส่ง อ่าขอโชคให้มันชัดเจนเนาะเพราะว่าร่างทรงเพิ่นบอกว่า เมื่อนั้นนี่ ยังบ่ชัดเจนปานใดเด้เพิ่นบอกว่าสิเน้นย้ำให้ก็คือวันที่ยี่สิบหกคือเป็นวันพระ อืมเพิ่นสิมีการส่งแล้วก็ส่งก็สิปูก็สิมาก็สิมาบอกตัวเลขซึ่งเฮาก็มาเบิ่งพิธีส่งนำกันผู้ใดอยู่ใกล้ เมื่อผู้ใดอยู่ไกลอยากมาร่วมพิธีอยากมาเอาโชคเอาชัยนำกันซึ่งผู้แปดสองนี่บ่ธรรมดาขอเล่าสองมือก็ออกสองมือ เนาะงวดที่ผ่านมา ตรงนึงให้สี่สอง สี่สองสองสี่ก็ออกวงเลยคือกัน อ่างวดก่อนไปพุ่นก็ให้ศูนย์ห้าออกโป้งคือกันให้ว่าผู้แปดสองนี่ได้สองงวดเลย สองงวดสามงวดอ่ะ เอาสิละเนาะอืม ให้ศูนย์ห้าให้เก้าสี่มันนี่เขาเขาเบิด เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้แอดบ่ได้ว่ามาเว้าให้ชวนเชียร์นี่จังไดเพราะพี่น้องต้องมาเบิ่งเอาเอง ว่าสิเปลี่ยนจังไดงวดที่ผ่านมาอาจสิเข้างวดต่อไปนี่สิสิเข้าหรือไม่อันนี้เฮาก็บ่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าในส่วนของอ่า ทั้งวัดพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองที่เพิ่นส่งตัวเลขผู้แปดศอกเนาะ อ่าฉะนั้นแล้วก็ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกันว่าพิธีเพิ่นมีการเริ่มจังไดลางคนบอกว่าแอดมื้อใดสิเฮ็ดอยากมาเฮ็ดโรงทานอยากเฮ็ดโรงทานว่าซั่นก็เรียนเชิญครับมาได้เลยครับถือว่ามาทำบุญทำทานก็อนุโมทนาสาธุนำเป็นบุญเป็นกุศล อืมลางคนก็บอกว่าจะได้เป็นผลไม้รากไม้เออสีมาซอยมาสั่นถือมาผลไม้สองหมาก อ่าผลไม้เก้าอย่างแต่ว่าที่ขาดอยู่ตอนนี้ขาดเจ้าภาพเพชรบายสี อ่าเจ้าภาพบายสี อ่า บายสีกับทึ่งดอกมงดอกไม้ละสุยางสุแนวละขาดขาดอยู่ในช่วงนี้เนาะพอพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากร่วมบวงสรวงอ่าปูแปดศอกอ่าแล้วก็ ปู อ่าพญานาคน้ำกันนะครับจะเรียนเชิญเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าคลิปนี้ก็คือที่ อ่าถืออกถือใจพ่อพี่น้องรักคนอยู่นะครับการผิดใจใครก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะอืมเดี๋ยวก็ไปตามกันต่อว่าวงในสีมาตัวใดเดี๋ยวสิเว้าต่อไป แล้วก็มี เอ่อเลข พอ
พ่อจันทร์
เอ่อพ่อพ่อจันเซียน
ภูเขียว
ภูเขียวนะครับเดี๋ยวตามรุ่นไปพร้อมกันครับคลิปนี้อ่า